ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยลูกโซ่ลงช่วย โอบี โอเดนเซ่เก็บ 3 แต้มเหนือคู่แข่ง 1-0 นะโดยกันนี้เปิดสถิติในการเล่นของนิโคลัส มิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทยในเกมช่วยต้นสังกัด โอบี โอเดนเซ่เปิดรังเชือด ฮิวเลอร์บรอชนะฮะไป 1-0 ในศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 เดนมาร์กลีกรองนัดที่ 4 ฤดูกาล 2024 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยกันนี้เกมนี้ลูกโซ่เองนะครับผมก็ดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 25 ปี ยังคงได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงต่อเนื่องเป็นเกมที่ 4 ตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 78 ตามแท็กติกของโค้ชส่วนสถานการณ์ในลีกของทีมแข่งไป 4 นัดชนะรวดนะฮะหลังจากฝูงของตารางคะแนนล่าสุด โดยสถิติของนิโคลัส มิเคลสันในเกมดวลกับฮิลเลอร์บรอชมีดังต่อไปนี้ลงเล่น 78 นาที ผ่านบอลแม่นยำ 30 ครั้ง หรือ 84% ออกบอลยาว 1 ครั้ง ครอสบอล 3 ครั้ง สกัดคู่แข่ง 1 ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่แข่ง 1 ครั้ง เข้าปะทะทั้งหมด 10 ครั้ง เสียฟาวล์ 1 ครั้ง ถูกทำฟาวล์ 2 ครั้ง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ โอบี โอเดนเซ่ จะออกไปเยือน โบคัฟบิน AF 1893 ในศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 เดนมาร์กในฤดูกาล 2024 นัดที่ 5 ในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาของประเทศไทย เช้าวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากไปให้กำลังใจนิโคลัส มิเคลสันกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ไทยลุ้นแซงฟิลิปปินส์อินโดสถานการณ์อันดับชาติอาเซียนเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกม 2024 โดยอัปเดตสถานการณ์เหรียญโอลิมปิกเกม 2024 ของชาติอาเซียนบนเวทีโลกในวันสุดท้ายของการแข่งขันคือ 11 สิงหาคมวันนี้ไทยเรามีลุ้นแซงขึ้นเบอร์ 1 ทีมชาติอาเซียนในเวทีโอลิมปิกเกมโดยทางด้านของส้มดวงอักษรใจดีนักยกน้ำหนักจากประเทศไทยจะลงชิงชัยเหรียญทองในวันนี้ยกน้ำหนักหญิงรุ่น 81 กิโลกรัมส่วนสถานการณ์ปัจจุบันฟิลิปปินส์นำอันดับที่ 1 ของทีมชาติอาเซียนบนเวทีโลกมี 2 เหรียญทองและก็ 2 เหรียญทองแดงรวมแล้ว 4 เหรียญตามมาเป็นอันดับที่ 2 อินโดนีเซีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงรวมแล้ว 3 เหรียญส่วนอันดับที่ 3 เป็นไทย 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงรวมแล้ว 6 เหรียญซึ่งหากว่าไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้ในวันนี้จะแซงขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ของชาติอาเซียนบนเวทีโลกในครั้งนี้ทันทีเลยนะถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะฝากไปให้กำลังใจทางนักกีฬาไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงญี่ปุ่นเผยช็อตสารัชอยู่เย็นฉลองชัยนัดแรกพบกับทางด้านของเบรโนฟายามากุชิโดยงานนี้ญี่ปุ่นเผยช็อตนะฮะกิม ทีมของญี่ปุ่นเรโนฟายามากุชิเปิดเผยภาพช็อตของสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยฉลองชัยชนะครั้งแรกหลังเปิดบ้านคว้าชัยเหนือโทจิกิเอสซีไป 4-3 โดยเกมดังกล่าวสารัชอยู่เย็นมิดฟิลด์มากประสบการณ์จากประเทศไทยมีรายชื่อกับต้นสังกัดใหม่ที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายเข้าสู่เวที J2 ในช่วงเลกที่ 2 ในครั้งนี้ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะฮะสารัชของเรามาแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะสื่อเวียดนามกลางปัจจัยเซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยจะพบกับความพ่ายแพ้ต่อหน้าแฟนลูกยางที่ประเทศไทยในครั้งนี้โดยงานนี้ก่อนเกมแมตช์ชี้ชะตาแชมป์ SEA V League สนาม 2 ที่ประเทศไทยจะเปิดฉากขึ้นในเย็นวันนี้ระหว่างที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามล่าสุดนั้นสื่อใหญ่ของเวียดนามเปิดเผยปัจจัยที่จะทำให้ทีมชาติไทยพบกับความพ่ายแพ้ต่อหน้าแฟนๆที่ประเทศไทยคือเหงียน ทินรินบอลเร็วของเวียดนามในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวจากทางด้านของสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่าทีมชาติเวียดนามนอกจากจะมีผู้เล่นตัวเก่งอย่างเหงียน ทีบิช เตียนและก็วิเทียนนูเกียนแล้วทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามยังมีผู้เล่นตัวทีเด็ดอย่างเหงียน ทีรินที่ พร้อมจะสร้างปัญหากับทางทีมชาติไทยซึ่งสื่อเวียดนามระบุเลยนะว่าเหงียนทีหยินเนี่ยเป็นผู้เล่นส่วนสูง 180 เซนติเมตรและก็มักทำให้คู่ต่อสู้หวาดกลัวอยู่เสมอเนื่องจากความสามารถของเขาในการสกัดกั้นและก็โจมตีอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบโดยทางด้านของเหงียนทีทรันนะฮะก็ทำได้ดีในทุกจังหวะทั้งแนวรับจ่ายบอล2เตะ แตะบอลสกัดบอลและก็บุกโจมตีพร้อมกับเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงโดยสื่อเวียดนามชี้ชัดเองได้ว่าทางด้านของเมื่อเหนียนที่เทรียนผนึกกำลังกับเหงียนที่บิชเตรียน มีสิทธิ์จะสร้างเซอร์ไพรส์ต่อหน้าแฟนๆที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนครับและผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง10ข้อรู้จักโรนัลโดควันเต้ดาวรุ่งของอินโดฝั่งเมืองทองนะ โดยกันนี้ทางด้านของโรนัลโดควันเต้เพชรเม็ดงามแห่งวงการลูกหนังอินโดนีเซียกับการทำลายสถิติมากมายนะฮะทั้งยังเคยไปโลดแล่นในลีกตุรกีมาแล้วอีกต่างหากและล่าสุดเนี่ยเขาก็ย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยที่เมืองทองในครั้งนี้กันแล้วซึ่งงานนี้เรามาดูกันสักหน่อยว่าเขาคนนี้เป็นใครมาจากไหนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเจ้าของสถิติที่อินโดนีเซียนะซึ่งทางด้านของโรนัลโดควันเต้คือผู้เล่นความหวังใหม่ของอินโดนีเซียกับพรสวรรค์เชิงลูกหนังอันเอกอุที่ติดตัวมาตั้งแต่เยาว์วัยอีกทั้งยังคงสร้างสถิติมากมายในเรื่องของอายุน้อยที่สุดในแง่มุมต่างๆไล่ตั้งแต่เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด 16 ปี 10 เดือนแล้วก็อีก 15 วันที่ลงเล่นในลีกอินโดนีเซียปี 2021 เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุด 17 ปีกับอีก 104 วันที่ลงเล่นในกระทางทีมชาติอินโดนีเซียปี 2022 ต่อมาข้อที่ 2 เคยค้าแข้งยังลีกตุรกี โดยอินโดนีเซียพยายามนะฮะสนับสนุนผู้เล่นให้ออกไปโลดแล่นต่างๆประเทศ โดยเฉพาะยุโรปที่ก่อนหน้านี้ส่งวินตานซูเรมานจากเซอร์เบีย โปแลนด์ และก็สโลวาเกีย และก็เอกี้บาราน่าโปแลนด์ สโลวาเกีย ไปเก็บเลเวลจนกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับทางทัพดีอีเกิลในครั้งนี้ โดยกระทั่งถึงคิวของโรนัลโด ควานเต้ที่ประเดิมลีกสูงสุดในวัยเพียงแค่ 16 ปี ก่อนจะต่อยอดด้วยการเซ็นสัญญากับโบคุมสโมสรในลีกรองของตุรกีเมื่อฤดูกาล 2023 และแม้เขาจะไม่ได้สัมผัสเกมการแข่งขันที่ดินแดนก่อยงวง แต่ว่าประสบการณ์ที่ได้รับมาน่าจะทำให้เจ้าตัวเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอันใกล้นี้ ต่อมาข้อที่ 3 การตัดสินใจไม่ยากกับการย้ายเข้าสู่เมืองทองนะ โดยไทยลีกคือลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแน่นอนนะว่าการที่ผู้เล่นอาเซียนจะย้ายมาค้าแข้งบนแผ่นดินสยาม ย่อมต้องเผชิญกับความยากลำบากในหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะต้องเจอกับความกดดันรวมไปถึงการแข่งขันที่สูงเร็ว และส่วนมากก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนัก อย่างไรก็ตามสำหรับโรนัลโด ควานเต้เป็นความท้าทายในอาชีพ แม้จะยัง 19 ปี แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าจะทำผลงานได้ดี โดยเจ้าตัวเล่าถึงวินาทีในการตัดสินใจ ย้ายมายังกิเลนผยองบอกว่า ผมใช้เวลาไม่นานเลยนะที่จะเซ็นสัญญากับเมืองทอง คือสโมสรใหญ่ในไทยลีก และคือลีกที่ดีที่สุดในภูมิภาคเลยก็ว่าได้ ผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ มันจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเล็กน้อย แต่ผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี และผมหวังว่าตนเองจะมีส่วนช่วยทีมประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ ต่อมาข้อที่ 4 นักเตะไทยชื่นชมโรนัลโด ควานเต้รู้จักนักเตะไทยหลายรายนะฮะไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดา หรือว่าชนาธิปสงกระสินรวมไปถึงจนทานเข็มดี และก็กวินธรรมชนันที่เขาเคยเผชิญหน้าด้วยในศึกซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนาม ไทยชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-0 อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงแข้งสยามประเทศที่วันเดอร์คิดแห่งอินโดเลือกผู้เล่นที่ตนเองคิดว่าเก่งที่สุดภายใต้ทัพช้างศึกเขานั้นไปจิ้มที่ชนาธิปสงกระสินโดยอธิบายสั้นๆนะว่าถึงสรรพคุณของเพลย์เมเกอร์หมายเลข 18 ว่าเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในเสี้ยววินาที ต่อมาข้อที่ 5 ที่มาของชื่อของเขาซึ่งงานนี้โรเบโต ควานเต้คุณพ่อของดารุกอนาคตไกลคืออดีตศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติไซบีเรียและก็ย้ายมาค้าแข้งที่อินโดนีเซียตั้งแต่อายุอย่างน้อยกระทั่งพบรักกับคุณแม่ของเขาและด้วยความที่เล่นตำแหน่งหัวหอกมันจะทำให้โรเบโตชื่นชอบโรนัลโดเพชฌฆาตระดับตำนานทีมชาติบราซิลเอาเป็นอย่างมากและด้วยความหลงใหลในดาวยิงเจ้าของสมญาอานายมันจึงเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อถึงการนำมาเป็นชื่อของลูกชายของตนเองในครั้งนี้นั่นเองครับนี่นะครับผมก็เป็นการพูดถึง ทำความรู้จักกับเจ้าหนูดาวรุ่งของฝั่งอินโดนะฮะโรนัลโด ควานเต้และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ